ขอบคุณครับ ฮะ แม่ร้อนเหรอ หนูก็เหมือนกัน
กุหลาบพี่น้ำมนต์กุหลาบแม่นิตยานะคะแล้วก็
ขอบคุณครับ
ผีเสื้อแม่พยอม
เดี๋ยวพักสักแป๊บหนึ่งเนาะ
เอา เขาจะให้ทำอะไรไม่รู้ให้ให้ให้เป่าเค้ก เดี๋ยวก็เป่าเค้กก่อนอย่าเพิ่งให้ชอบเพลงนี้ให้สามร้อยขอบคุณแม่หนุ่ยนะจ๊ะขอแหวนสีม่วงเดี๋ยวจะจัดให้จ้ะ
ขอบคุณครับ จำได้ แม่พุธ เออ มองกล้องด้วยแม่
แม่พุทธทิ้งไปเป็นปีอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่อะไรผมจะจำชื่อได้ไหม
แม่แดง แม่แดง แม่แดง
น้องแดงโอ้ชื่อนี้เจอหลายแดงมาก จ้าจ้า
ใครจะมอบค่าแก้ร้อนนะคะช่วงนี้นะคะมอบได้เลยนะแม่นะ
อ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
พี่ลินขึ้นไปเลย
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
พี่ลิน แม่เกดก็มาค่ะ
Happy birthday to you
แม่อรนิตสองร้อยขอบคุณค่ะ ใครจะมอบนะคะแม่แจ้งได้เลยนะคะ เอ๊ะเชชู่มันร่วงมาจากไหนจังเลย
แม่ใครพูดอะไรก่อนไหมหรืออวยพรก่อน อ่ะแม่พูดขอพูดหน่อยหนึ่ง
อวยพร
อวยพรตัวเองค่ะ ก็ตั้งแต่ตามเข้ามาแต่สมัยที่หนึ่งอ่ะก็คิดว่าตามเขาแค่ครั้งเดียว แล้วก็ตามมาจริงๆด้วย ก็ดีที่ชีวิตหลังเกษียณยังมีอะไรทำบางกะปิชอบพูดบ่อยว่าตามผู้ชาย
รับแหวนให้คุณยาย
ค่ะ
ห้าร้อยนะ
ก็อย่างที่สองก็คือตั้งใจว่าให้น้องมาร้องในงานวันเกิดสักครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า
แม่อรัญญาสองร้อยนะคะ แม่อรัญญาสองร้อย
ก็ตั้งแต่
ขอบคุณแม่อรัญญานะคะ
ตั้งแต่ลูกชายจากไปปีกับสองเดือนก็ได้เขาเนี่ย เป็นคนที่มาเติมพลังใจให้ในทุกๆวัน ค่ะ ก็ หนูก็เป็น ที่พึ่งทางใจของหลายๆคนหนึ่งในนั้นคุณแม่ด้วยขอบคุณหนูมากรักหนูที่สุด
ให้ผมอวยพรนะครับ นะ ด้วยโอเค ก็ แม่สุนีนะครับเราก็เคยร่วมเรือนจำกันมาที่ญี่ปุ่นนะครับนะฮะทั้งทัวร์ตามหาอยู่คนเดียวนะครับ นะฮะวันนี้ก็ระแวงว่าจะหายไปจากที่นี่หรือเปล่า
ของยาตาเดี๋ยวให้
ดีว่ายังเจอตัวนะครับ
แหวนห้าร้อยคุณยาตานะคะเดี๋ยวป้านกสวมให้
ก็ขอให้คุณแม่แข็งแรงแข็งแรงนะครับแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ให้หนูอยู่เรื่อยๆแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะครับขอให้อยู่กันไปอย่างนี้นานๆนะครับแม่แข็งแรงแรงร่ำรวยด้วยครับผม อย่าไปหลงไหนอีกนะ
อย่าไปหลงอยู่ไหน
หลักอยู่ตรงนี้แหละเลย
หลงอยู่ในใจ
หลง ไม่ใช่หลงนะเดียวหลงทางก็หลงมาแล้วเราอะ หลงอยู่แบบนี้ ฮะ
หลงอยู่ในใจ
ต้องขยี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมพอเวลาเจอหน้าเขาชอบถามหนูว่าจำชื่อได้ไหมพอพอหนูจำไม่ได้ปุ๊บเขาจะพูดว่าจะมีคนพูดแซวว่านี่คือหลงที่ญี่ปุ่นไงอ๋อจำได้ โอ้โหเขาวอกันสุดชีวิตเลยแม่ ไม่มีสมุทรสงครามโอเคโอเค ไม่หลงที่หลงรักอย่างเดียวโอเค ขอบคุณครับแม่ครับ ร้องเพลงไหมครับ แม่ แม่ร้องได้นะก็ตกงานนะ เอาแม่ลงไปนั่งดีกว่าครับ